อุ้ยมีคนจะแซงพี่อ่ะ
ใช่อะไร
เนี่ยเขาส่งวานแปลว่าเขาจะแซงพี่นะเนี่ย
อย่าไปยอมพี่เก่งนะครับทุกคน ไม่เราคุณรู้เปล่าว่าคุณว่าคุณส่งของขวัญให้ผมอะ มันเท่าไหร่
หุย You light up my day อะไรเนี่ย
อุ้ย ฮะอุ้ยอะไรเนี่ย
เออเขาจะแซงพี่ให้ได้เลยอ่ะ
แล้วคุณยอมไหม
ไม่ยอมหรอกนะ
มันมันเท่าไหร่คุณกดไปเรื่อยเปล่า
อะไรนะครับ
คุณกดไปเรื่อยเปล่า
ไม่ไปเรื่อยมันส่งได้จริงๆแบบนะ มันไม่มีอันถูกๆแล้วอะ
<laughs> พอแล้วยิด โอ้
อุ้ย คือเขาจะแซงพี่แล้วอะตอนเนี้ย สามพันหกอะ เนี่ยเขาแบบเขาจะแซงแล้วเนี่ย
โน ขอบคุณครับ